Apple Watch รุ่นไหนเด็ด รุ่น เจ็ด เด็ดพอไหม Apple Watch รุ่นใหม่รุ่นซีรีส์ เจ็ดเนี่ยก็เพิ่งวางขายไป แล้วพอรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้ต่างจากรุ่นเก่ามานะคะ หลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าจะซื้อดีไหมหรือว่ารอรุ่นถัดไปดี และถ้าใครเนี่ยไม่เคยซื้อหรือว่าเคยลองใช้ Apple Watch มาก่อน เริ่มมีความรู้สึกอยากจะได้แล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าฟีเจอร์เนี่ยจะใช้คุ้มไหม เดี๋ยวมิล่ามาสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันค่ะ จุดเด่น Apple Watch นะคะที่ต่างจากเจ้าอื่นเลยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์และวัสดุ เขาจะดูสวยดูพรีเมียม จะเป็น accessory ใส่ไปออกงานหรือว่าเป็น daily use ก็ได้ค่ะ และนอกจากความสวยนะคะ เขามีความแบบแข็งแรงคงทนกันน้ำระดับ ห้าสิบ เมตรค่ะ คือเราจะว่ายน้ำน้ำตื้นก็ได้ และอย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิปเลยนะ ว่ามีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นระบบ Watch โอ เอส ค่ะ แล้วหน้า interface เขาเนี่ยเหมือนยก iPhone ไปใส่ในนาฬิกาขนาดย่อมเลย และสิ่งที่ Apple แข็งแรงมากที่สุดนะคะ ก็คือความ seamless นั่นเอง Apple Watch เนี่ยก็เหมือนเป็นไอเทมที่เสริม Ecosystem ให้กับสาวก Apple ค่ะ เชื่อมต่อกันได้ง่ายๆ แบบไร้รอยต่อเลย และอุปกรณ์เนี่ยก็ทำงานสัมพันธ์กันค่ะ อย่าง Watch โอ เอส ล่าสุดเนี่ยเราสามารถปลดล็อกหน้าจอขณะใส่แมสแทน iPhone ได้ด้วย แต่ก็มีบางข้อนะคะที่หลายๆคนเนี่ยขอบาย อย่างเรื่องแบตค่ะ บางแบรนด์นะไม่ได้ชาร์จแต่อยู่ได้หลายวันเลย แต่ Apple Watch เนี่ยคือยังไม่ทันหมดวันเลยแบตก็จะหมดแล้ว คือเราต้องรีบกลับมาชาร์จแบตทุกวันเลยค่ะ สรุปว่าหักลบข้อดีข้อเสียก็ลองดูนะคะว่าเรายังอยากซื้อไหมชอบระบบฟังก์ชันแบบนี้หรือเปล่า อย่างมิล่านะคะใช้ทั้ง iPhone iPad นะคะ พอใช้ Apple Watch เนี่ยมันก็ครบวงจรเลย ซึ่งถ้าใครที่สนใจใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีขายแค่ สาม รุ่นนะ คือรุ่นซีรีส์ เจ็ด รุ่น SE แล้วก็รุ่นซีรีส์ สาม ค่ะ ต่างกันยังไงเลือกรุ่นไหนดี และรุ่นที่เหลือ สี่ ห้า หก หายไปไหน มิล่ามีคำตอบมาให้ค่ะ จะเลือกซื้อทั้งทีเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองใช่ไหมคะ งั้นมิล่าเนี่ยขอแบ่งเป็น สาม สายละกัน แล้วลองดูว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ Apple Watch ไปทำอะไรค่ะ สายแรกสายครบซื้อครั้งเดียวจบ รับราคาได้เป็น Luxury Gadget มิล่าก็แนะนำเป็นรุ่นล่าสุดค่ะ รุ่นซีรีส์ เจ็ด นั่นเอง ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ จุดเด่นของเขาเนี่ยคือหน้าจอใหญ่ขึ้น ถ้าให้เทียบกับตัวรุ่น SE เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยหน้าจอเขาใหญ่กว่ารุ่น SE ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มองอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ค่อยออกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับรุ่นซีรีส์ สาม เนี่ยเห็นความต่างชัดเจนเลยค่ะ ขอบจอเขาเนี่ยบางลงมากนะคะ เหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลเอง ถ้าเทียบกับตัวรุ่น SE เนี่ยตัวเรือนเนี่ยเขาใหญ่กว่า หนึ่ง มิลนะ แต่ หนึ่ง มิลเนี่ยเรากลับไม่รู้สึกเลยนะว่าเหมือนเขาเพิ่มขึ้นมา แต่จอเขาเนี่ยกลับแสดงผลได้มากขึ้นถึง ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งข้อดีของซีรีส์ เจ็ด นะคะ ที่จอใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ค่ะ คือคีย์บอร์ดแบบ full size เหมือนพิมพ์บนมือถือเลยจะใส่เลขใส่อีโมจิก็ได้ แต่มิล่าลองใช้แล้วเป็นคนที่เวลาตอบแชทเพื่อนในมือถือยังพิมพ์ผิดผิดถูกถูกเลย พอต้องพิมพ์ใน Apple Watch นะคะ ก็คือไปกันใหญ่เลยค่ะ เขาคงเห็นปัญหาตรงนี้ค่ะ เลยให้เราเนี่ย swipe คีย์บอร์ดแทนการพิมพ์ค่ะ เป็นการปัดแล้วเขาเนี่ยจะเดาคำให้เรา แต่ตอนนี้เนี่ยยังมีแค่ภาษาอังกฤษนะคะ และฟีเจอร์ที่สองนะคะก็คือ Modular Duo ค่ะ คือเป็นการดูข้อมูล สอง แถวในจอเดียวเวลาตั้งเป็นข้างบนเป็น Podcast แล้วก็ข้างล่างเป็นหุ้น และอีกหน้าหนึ่งนะคะก็เป็น Contour ค่ะ เป็น Watch Face ใหม่ของซีรีส์ เจ็ด นั่นเองก็คือหน้าปัดนาฬิกานี่แหละ แต่เขาเยี่ยมนะตรงที่มองเห็นจากด้านข้างได้เลย และสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าขนาดจอเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นใส่สายเก่าได้หรือเปล่า เพราะว่าเรามีสายสวยๆเยอะแยะเลย ยังใส่ได้นะคะ แล้วเขาก็มีสีใหม่ด้วยนะ คือสีเขียว และอย่างที่มิล่าถือเนี่ยคือสี Starlight ค่ะ ดูเป็นคุณหนูคุณหนู อันนี้มิล่าชอบที่สุดละแบตเนี่ยเขายังคงเท่าเดิมนะคะ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขามี fast charge ค่ะ ก็ให้ใช้สายชาร์จที่แถมมากับรุ่นนี้เลยนะคะ จะเป็นหัว Type C ค่ะ นี่ก็เหมือนเป็นความหวังดีประสงค์ร้ายนะคะ ให้ fast charge มา แต่ไม่ให้อะแดปเตอร์ที่รองรับ Type C มาค่ะ ใครไม่มีก็คือต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะ ส่วนฟังก์ชันสุขภาพและออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากจากรุ่นซีรีส์ หก นะคะ หลักๆเนี่ยก็มีวัดออกซิเจนในเลือด วัดคลื่นหัวใจไฟฟ้าแบบ อี ซี จี ออกกำลังกายเขาก็เพิ่มพิลาทิสแล้วก็ปั่นจักรยานมาค่ะ สายที่สองนะคะ สายสุขภาพเน้นความ healthy ประมาณหนึ่ง ไม่ได้ใช้เป็นเรือนหลัก ราคาเนี่ยจับต้องง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าใครมีนาฬิกาหลายเรือน แต่อยากได้ตัวที่ใส่ไปออกกำลังกายใส่ลุยได้เนี่ยมิล่าก็แนะนำรุ่น เอส อี เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นนี้เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับรุ่นซีรีส์ หก ที่ออกมาพร้อมๆกันนะคะ ฟีเจอร์สุขภาพออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ตรวจจับการล้ม แต่รุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดหรือว่าค่า อี ซี จี ได้นะคะเป็นรุ่นที่รองรับ cellular ได้เหมือนกันค่ะ คือไม่ต้องพกมือถือติดตัวตลอด เราใส่ Apple Watch ออกไปข้างนอกเนี่ยก็ดูการแจ้งเตือนอะไรได้หมดเลย สำหรับรุ่นนี้นะคะ มิล่าก็คิดว่าเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะ เหมาะกับคนที่คิดว่าซีรีส์ เจ็ด เนี่ยแพงไปตัวเองอาจจะใช้ไม่คุ้ม หรือว่าซีรีส์ สาม เนี่ยสเปคน้อยเกินไปค่ะ สุดท้ายค่ะ สายเริ่มต้นเน้นประหยัดอยากลองมาใช้ก่อน ถ้าใครนะคะใส่แค่ทั่วไปไม่เน้นวัดค่าฟีเจอร์ไม่ต้องครบก็ได้เนี่ย แค่อยากจะเข้ามาเป็น Apple Lover เนี่ยมิล่าก็แนะนำรุ่นซีรีส์ สาม เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ฟังก์ชันหลักๆของรุ่นนี้นะคะ ก็คือวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าแคลตอนออกกำลังกาย แต่รุ่นนี้เนี่ยเขามีแค่ จี พี เอส ไม่มี cellular นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องพกมือถือติดตัวตลอดเวลาค่ะ แต่ถ้าไม่มีมือถือเนี่ยก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ อย่างรับการแจ้งเตือนหรือว่าโทรเข้าโทรออก สรุปอีกทีนะคะ รุ่นไหนเหมาะกับใคร รุ่นซีรีส์สามเนี่ยเป็นรุ่นที่ถูกที่สุด ฟีเจอร์ก็มาตรฐานเลยใช้ทั่วไปประจำวันค่ะ เหมาะกับคนที่อยากลองใช้ Apple Watch ก็ลองใช้ไปก่อนเผื่ออนาคตเราอยากอัพเป็นรุ่นที่ท็อปกว่านี้ค่ะ รุ่น SE ค่ะ ราคาจับต้องได้เหมาะกับคนใช้งานกลางๆ ใส่ทั่วไป หรือว่าจะใส่ออกกำลังกายก็ได้ค่ะ หรือว่าจะซื้อให้คนในครอบครัวก็ได้ค่ะ อย่างคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกๆก็ได้ เพราะว่าเขามีระบบรองรับ Family Setup ค่ะทำให้เรารู้สุขภาพของคนในครอบครัว หรือว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างการล้มอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีการแจ้งเตือน เอส โอ เอส ให้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดแพงที่สุดเหมาะกับคนที่ชอบฟีเจอร์ครบครันค่ะ มิล่าก็ขอแนะนำรุ่นซีรีส์เจ็ดเลย ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์สุขภาพนะคะ แต่เรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ตอบโจทย์ อย่างที่เห็นเลยเขาก็มีจอใหม่ สีใหม่ แถมยังเลือกวัสดุได้หลายแบบด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะใช้รุ่น สี่ ห้า หก อยู่เนี่ยควรเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ดีไหม เอาตามตรงนะคะ รุ่นซีรีส์เจ็ดเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะ เพราะว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ เหมือนเป็นการปรับปรุงรุ่นซีรีส์สี่ ห้า หก เนี่ยให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถ้าซีรีส์พวกนี้ยังอยู่เนี่ยรุ่นซีรีส์เจ็ดก็อาจจะขายไม่ออกนะคะ หรือว่าถ้าเขาลดราคาเนี่ยก็อาจจะไปทับลายรุ่น SE ก็ได้ แต่ดีซะอีกนะคะที่เขาตัดออกไป เพราะว่าทำให้เราเนี่ยตัดสินใจซื้อ Apple Watch ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวรุ่นซีรีส์เจ็ด SE แล้วก็รุ่นซีรีส์สามเนี่ยเขาต่างกันชัดเจนเลยนะ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี ฟังก์ชัน และก็ดีไซน์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครเนี่ยใช้รุ่นซีรีส์หกอยู่เนี่ยอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอาจจะรอรุ่นต่อๆไปแทนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครใช้รุ่นซีรีส์สี่หรือซีรีส์ห้าอยู่เนี่ยอยากจะได้ฟีเจอร์สุขภาพที่ครบมากขึ้นเนี่ยเปลี่ยนก็ได้นะก็ตามงบที่เรามีเลยค่ะ และสำหรับมิล่านะคะที่ใช้ซีรีส์ห้าอยู่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรุ่นซีรีส์เจ็ดนะ เพราะปกติเนี่ยมิล่าก็ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์อะไรเยอะอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะใส่เป็น accessory แล้วก็ดูการแจ้งเตือนมากกว่าค่ะ ก็ลองดูการใช้งานของเราว่าตัวเองเหมาะแบบไหนจะได้ใช้ได้คุ้มที่สุดค่ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วถ้าใครใช้ Apple Watch อยู่รุ่นอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิลาไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย แต่เวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ยเขาก็ยังบันทึกค่าแคลอะไร รุ่น SE ได้ขอโทษค่ะ เอาใหม่ค่ะ ก็คอมเมนต์เอ่อก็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 บอกกันมาได้ อ่ะตรงไหนดีเด้อ <laughs> มิลาก็แนะนำรุ่นซีรีส์เจ็ดเลยค่ะ ราคาเริ่มต้น เออ